อืม <coughs> สุดยอด จัดจ้านมากๆ มานี่ อืมกินกัน ไม่มีเล็กเท่าไรเนาะโอ้ยหล่นปากเลยเลย ซัดลงไปเลย เต็มปากเต็มคำ มา น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน โอ้โหร้อนระหุยระหาย อื้อหือ ว้าว สุดยอด แซ่บถูกลิ้นถูกปาก ยกโป้งให้เลย แจ่มแจ่มมากๆ นี่น้ำจิ้ม ถ้าไม่ชอบเค็ดกินไปแล้วเนาะ อยากจัดจ้าน เอาน้ำจิ้มมาเทใส่ลาบให้ทั่วไปเลย ตามความชอบนะครับ ว้าว สมหิวสมอยากครับมื้อนี้ครับผม แจ่วฮ้อนหมู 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 แจ่วฮ้อนหมูครับ